พร้อม
พร้อมเลยใช่ไหม
พร้อม
อ้าวแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุก
พร้อม
<laughs> คุณ
พร้อม
อืมงมงม
ก็พบกับผมอีกแล้วฟอร์สเปกเตอร์ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้เราจะมารีวิวปืน M16 กันนะฮะ
โอเคจบรายการกันแต่เพียงเท่านี้ อ้าวแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กับผมอีกแล้วฟอสเวกเตอร์วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ใช่ครับเราจะมารีวิวปืน S6
tabung อาจจะมาเอาทับเบิร์แต่กูจะอ่าน
จริงเหรอ
tabung โอเคมันไม่มีอะไรหรอกมาเล่น multiplayer เลยเอาง่ายเกมผีวันนี้เริ่มต้นด้วยความรวดเร็วเพราะจะไปเรียนออนไลน์ต่อ
tabung
Search host เดี๋ยวกูสร้างห้องนะ
ไอ้ที่นี่ไม่โดดเรียนมาได้อีกเดียวแล้วไม่ได้
เอาไปเป็น private server mode nightmare แล้วก็ยิงเพื่อนได้
เอ้ย
ชื่อห้องเป็นตาม
โอ้ทุเรศอ่ะ
ฮะ เอากลับมาหน้าเดิม
อ๋อ
เดี๋ยวบอกเล่นได้
ภาษา
มันเล่นได้จริงๆเว้ย
เอาแล้วตอนนั้นใครสร้างห้อง
ไอ้ทางไม่หลอกลวงทางไม่หลอ
ตอนนั้น
ทำไม่หลอกไอ้เหี้ยทำไม่
กลวง
เอ้ยกูพูดจริงโอ้ยเฮีย
หลอกลวง ไหน ไหนไหนบอกเล่นได้ว่าหาไม่มั่ว
โอ้ยโอ้ย กูพูดจริง
ทางไม่หลอกลวงเหรอ ไม่ใช่ชื่อห้องว่ะไม่ใช่ชื่อห้อง
ตอนนี้กูกลัวตีนอยู่แหละ เกมมันกลัวตีนกูแล้วแหละ
เกมกวนตีนนะ
ใช่ใช่พอกูต้องกด search host ไปได้ป่ะปกติกดไฟล์ลงมันจะมีหน้าขึ้นมาให้และ
กลับมาหมุนแล้วก็กลับหน้าเดิม
ตอนนี้กูโดนเลเควียมคนเลยกะเลเควียมนะ
ต้องกดรัวๆเว้ย
เพื่อก่อนเลย
กูทำมันอยู่
กูโดนเลเควียมอยู่ ทะบุง
อ่ะพวกมึงเล่นไปกูอยากเห็นดูอยากดูเหมือนกันนะ
ทะบุง
โอเค อันนี้ โอ้ยอันนี้กูเกิดกับใครอ่ะ
อ้าวมึงอยู่ไหนอะ
กูเกิดกับสองคน
กูเกิดกับสองคนนี่ไงนะกูอยู่นี่
ไหน
นี่ยาต้าเนี่ย
โอ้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 อุ้ย สงสัยเทพแห่งสายลม
ขวา
ยิงระเบิดแม่งเลยนี่
เดี๋ยวไปเลยนะ โอ้กูต้องเล่นด้วย ลูกศรว่ะ
ไอ้เชี่ยก้าวโอ้ยเชี่ยท่าไอ้กาทักมาดิอู้อู้
วิ่งยังไงวะ
แตกเลยเฮีย
อ๋อจอยสติ๊กก็อยู่นี่นี่
อ๋อกระหล่ำปี
เฮ้ยกาย
เก็บกระหล่ำปี
เมื่อกี้กูหลุดดิส
อ๋อ
มึงอยู่ไหน
อยู่นี่
เก็บกระหล่ำปีแล้วก็นะเก็บกระหล่ำปี
วิ่งยังไงวะ โอ้ยโอ้ย
กาย
เดี๋ยวกูปรับ control ก่อนนะแป๊บนึง
เก็บธาตุ เป็นธาตุไฟอย่างนี้
เกมค้างอ่ะ
โอเคถ้าเป็นธาตุไฟอย่างนี้ก็ต้องใช้ Ember เด็กยิงสินะ
การเดินมึงเฮี้ยมาก
ไอ้เหี้ย